อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับ จากทางฝั่งของแก๊งเชื่อมจิตนะครับทุกท่าน ทางเพจนิรมิตเทวาจุติเนี่ยนะครับผมก็ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะ หลังจากที่พระชาตรี ได้ออกมา ชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่ ไป ถ่ายรูปนะครับ ไปอวยพรวันเกิด นะครับ ให้กับทางฝั่งของเชื่อมจิตนะครับ ให้กับเด็กเชื่อมจิตนะครับทุกท่าน แต่ล่าสุดนี่เขาเปลี่ยน รูปภาพหน้าปกนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ รูปภาพหน้าปกนี่เป็นภาพวาดพระพุทธเจ้า นะครับ เป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ นี่ครับ รูป เป็นภาพโปรไฟล์ทีนี้ โปรไฟล์เนี่ยก็ตอนแรกผมเป็นคนติงไปนะว่าทำไมจะต้องแบบให้เด็กเชื่อมจิตนี่ทำท่าไม่สุภาพ นะครับ ผมก็ติงไป นะครับทำท่าแบบ มัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเอามือไปจับที่เข่าแล้วแบบทำท่าแบบอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูแบบมันดูไม่เหมาะสม นะครับ ผมก็ติงไปนะ ผมพูดไปตั้งหลายเทปนะครับผม พูดผ่านไลฟ์สดด้วย นะ นี่คนก็ไปกดไลค์ให้ตั้งเยอะนะถ่ายก็คือเปลี่ยนรูปใหม่ก็คือเป็นรูปคู่นะครับ แม่กับเด็กเชื่อมจิตนะครับผม ถ่ายคู่กัน นะฮะ ซบอกซบอกอะไรประมาณนี้ ส่วนก่อนหน้านั้นเขาก็อะไร กำลัง เรียนคณิตศาสตร์บอก <laughs> กำลังเรียนคณิต นะ แล้วก็ โพสต์เกี่ยวกับพระชาตรีนะครับผม ซึ่งแบบ ตอนนี้ก็ยังไม่ลบโพสต์นะ ก็ยังเก็บโพสต์ไว้อยู่นะ ครับ ไปเอา ไปแคปภาพของพระชาตรีที่แบบ นั่ง ฝรั่งนั่งหันหน้าเข้าหากันนะครับผมเหมือนลักษณะคล้ายๆกับเชื่อมจิตหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะ นะครับ แล้วก็กราบพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นฝรั่ง นะครับผมก็คือรัสเซียนั่นแหละนะ ก็เอามาลงนะครับ แล้วก็เอาภาพที่ ที่เด็กเชื่อมจิตนี่กราบพระชาตรีเนี่ยนะครับผมก็เอามาแปะใส่เป็นวิดีโอ นะครับเขาอยากจะสื่ออะไรเราก็ไม่รู้นะ <laughs> ทุกท่านคิดว่าเขาจะสื่ออะไรวิดีโอนี้ นะครับ เอาเป็นแบบผมบรรยายให้ฟังแล้วกัน นะอันนี้ก็ ที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งรัสเซียแบบนี้ นะครับ คือประวัติจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าพระชาตรีเนี่ย ท่าน เป็นอาจารย์สอนเป็นที่ปรึกษาของรัสเซียอะไรเนี่ยคือไม่รู้นะครับ <laughs> ว่ายังไงนะ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่า เป็นพระสงฆ์รูปเดียวนะครับผมที่ ไปก่อตั้งวัดที่รัสเซียนะ แล้วก็มีวัดเดียวแต่ว่าพระจะมีกี่รูปอันนี้ผมก็ไม่ทราบจะมีพระฝรั่งอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปรัสเซียเลยไม่รู้ <laughs> ต้องหาเวลาไปแล้วนะผมว่า ต้องหาเวลาไปแล้ว นะครับ เช็คค่าใช้จ่ายแล้วก็หลักหมื่นนะครับแต่จะคุ้มหรือเปล่าวะไปรัสเซีย <laughs> นะแต่ว่าช่องไทยนิวเขาก็สัมภาษณ์แล้วนะ สัมภาษณ์แล้ว นะครับ ผมว่าพระชาตรีต้องชี้แจงเยอะๆผมว่า ต้องชี้แจง นะเพราะว่า คนจะได้คลายสงสัย ถ้าแบบว่าไม่มีส่วน เกี่ยวข้อง ไม่มีเอี่ยว กับเชื่อมจิต เห็นพูดถึงเมื่อตอนที่เด็ก ประมาณสัก 3-4 ขวบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพระชาตรีก็เหมือนกับว่ารู้จักเด็กตั้งแต่ 3-4 ขวบแล้วแสดงว่าก็ต้องรู้จักกันมานานพอสมควร นะครับ แล้วเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะพระชาตรีก็ออกมาปฏิเสธนะครับ มันก็เลยแบบดูแบบ เอ๊ะมันยังไงยังไงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่ก็เป็น สถานการณ์ล่าสุดนะทุกท่านนะ นี่ แต่ผมไม่เข้าใจว่าไปเอารูปพระพุทธเจ้ามาใส่หน้าปกทำไม คืองงมาก นะครับถ้าจะทำเพจเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็ต้องใส่พระพุทธเจ้าไปทั้งหมดเลยแล้วหลักธรรมคำสอนอะไรต่างๆก็เอามาจากพระไตรปิฎกแค่นี้จบ ถูกไหมครับ นะถ้าทำแบบนี้ไม่ขัดนะครับผมไม่ขัดนะ ถ้าจะทำเพจ คำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนะครับ ก็ รูปปกนะครับรูปโปรไฟล์เนี่ยนะครับรูปโปรไฟล์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นรูปพระพุทธเจ้ารูปปกก็เปลี่ยนเป็นรูปพระพุทธเจ้า ไอหัวข้อนะครับที่ใส่ไว้เนี่ยครับผมเผยแผ่ธรรมะจากองค์พุทธะเนี่ยนะครับเพื่อทำให้ คนเห็นแสงสว่างสู่การตื่นรู้ นะ ในเมื่อหัวข้อมันมาแบบนี้นะครับผมก็ต้องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย นะ แล้วเวลาโพสต์ก็ เอาหลักธรรมในพระไตรปิฎกมาโพสต์ เป็นหลัก นะครับหรือคำสอนของพระอะไรอย่างเงี้ยเกจิอะไรอย่างเงี้ยมาลงบ้างอย่างเงี้ยเป็นต้น จบครับไม่มีใครว่าครับผม ก็จะแบบไม่มาวิพากษ์วิจารณ์นะครับผมไม่มาตำหนิติชมนะครับ นะเอาจริงๆนะครับเราก็แบบไม่ได้แบบจะไป สนใจขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทำแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่พระชาตรีพูดนี่ก็ถือว่านิรมิตเทวาจุติแก๊งเชื่อมจิต ทำเกินนะครับผมทำเกินไป หากว่าเป็นดั่งพระชาตรีพูดนะ ว่าท่านไม่รู้เรื่อง นะครับ แต่ถ้า ไม่เป็นล่ะ ไม่เป็น นะครับ ก็แสดงว่าพระชาตรี พูดจริงหรือพูดโกหก นะครับ ก็ต้องว่ากันนิดนึงแต่ตอนนี้คือรอดูว่า ทาง เชื่อมจิตเนี่ยเขาจะออกมาชี้แจงออกมาแถลงอะไรหรือเปล่าเอาถ้าในเมื่อ พระชาตรีเนี่ยออกสื่อว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า ทาง แก๊งเชื่อมจิตนี่เขาก็ต้องออกสื่อเหมือนกัน นะครับ ออกสื่อโต้ไปเลยว่าเอ้ยมันจริงไม่จริงยังไง นะครับ ต้องชี้แจงนะว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริง นะครับ แต่โอกาสที่พระจะพูดความจริงมันก็สูง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เอาถือศีล227ข้อนะครับ นึกออกไหม นะครับอันนี้ก็ฝากนะแก๊งเชื่อมจิตถ้าเกิดว่า ยังคิดอยู่นะยังคิดอยู่ยังหาคำตอบอยู่ก็ นั่นแหละ นะครับติดต่อไทยนิวไปเลย ขอสัมภาษณ์ จะชี้แจงเกี่ยวกับพระชาตรีพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันไม่ตรงกันนะมันไม่ตรงเรื่องไหนประเด็นไหนก็อธิบายมา แต่หากว่าถ้าพระชาตรีพูดถูกทั้งหมดเลย ก็เลยจะไม่ตอบอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะเลิกโพสต์เกี่ยวกับพระชาตรี ก็น่าจะประมาณนั้นนะ โอเคทุกท่าน นะครับถ้าหากว่ามีอะไรคืบหน้าอัปเดตอีกผมก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ทราบแน่นอนแหละว่าตอนนี้เรารอคอยวันที่19 20 22 25ของเดือนนี้นะครับผมจังๆครับเดือนนี้ นะครับต้องเดินทางอีกแล้ว ไว้เจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ